ผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาครับ ผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 432 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางขอนแก่น ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยมีตั๋วโดยสารที่ใช้ในการเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ